ณิชาเคลียร์ข้อสงสัยโตโน่ทำไมยังไม่บวช เผยวันชัดๆ ไม่พลาดแน่ นางเอกชื่อดัง ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัฒนวานิช ให้สัมภาษณ์ปมหลายคนสงสัยว่า แฟนหนุ่มโตโน่ ภาคิณ เคยพูดไว้ว่า หลังทำภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงภายใต้โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้สำเร็จลุล่วงว่าจะบวช เพื่อขอบคุณทุกกำลังใจ เพื่อตอบแทนน้ำใจทุกคนที่ร่วมบริจาคจนได้ยอดเกินเป้า แต่กลับยังไม่เคยเห็นดาราหนุ่มบวชตามที่พูดไว้เลย โดยณิชาเผยว่า ทราบว่าจะบวชวันที่ เก้า มกราคม ปีหน้าค่ะ ที่วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม หลายคนสงสัยว่าเป็นเพราะบนหรือเปล่าพี่โตโน่ถึงได้บวช ไม่มีการบนอะไรทั้งนั้น จริงๆไม่ได้มีแผนนี้เลย แต่อยู่ดีๆ วันหนึ่งพี่โตโน่เขาก็พูดขึ้นมาว่า เขาไม่รู้จะตอบแทนน้ำใจของทุกคนที่มาร่วมกันบริจาคยังไง เพราะว่ามันเกินเป้าไปมาก แล้วเราก็รู้ว่าเราจะได้ช่วยคนเยอะ เราไม่รู้จะทำยังไง เขาก็พูดขึ้นมาว่าอยากบวช เราก็เลยบอกว่าบวชสิดี ส่วนตัวก็คิวงานไปร่วมงานไว้เรียบร้อยแล้ว